วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆไม่ยาก เหรียญนักกล้ามวันนี้แยกด้วยกันสองบล็อกนะครับ มีประคตสั้นกับประคตยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแยกบล็อกก่อนนะครับ ประคตสั้นดูยังไง นี่นี่นะครับ ประคตสั้น เหรียญนี้คือเหรียญประคตสั้นนะครับนี่ตรงนี้ จะมีช่องว่างนะครับ จะมีช่องว่างอยู่ แต่ถ้าเป็นประคตยาวนี่จะเต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมเอารูปให้ดู เทียบกันให้ดู อ่าเพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ เอ๊บนี่ เห็นไหมครับ นี่ประคตสั้นกับประคตยาว เห็นไหมครับ เต็มกับไม่เต็ม เห็นไหมครับ อันนี้เต็ม เหรียญนี้ไม่เต็มนะครับ เหรียญนี้คือประคตยาว เหรียญนี้คือประคตสั้นนะครับ นี่ที่ผมที่ผมไลฟ์ให้ดูอยู่เหรียญคือเหรียญประคตสั้น นะครับ อ่า ทีนี้ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดูนะครับ หยิบขึ้นมานะครับ เหรียญนี้จะต่อโค้ดนะครับ นี่ต่อโค้ด และเพื่อนๆสมาชิกสังเกตข้างๆโค้ดนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอจะมีวงเล็บนะครับ จะมีคล้ายๆรอยหยิกนะครับ ไม่ข้างล่างข้างบนหรือว่าข้างๆนะครับ ต้องมีนะครับ ไม่มีก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมี นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นรอย เป็นรอยวงเล็บ หรือว่าเป็นรอยเหมือนการต่อโค้ดนะครับ การกระแทกของโค้ด นี่นะครับ จะอยู่ข้างบนข้างล่างข้างๆได้หมดนะครับ นี่ อ่า นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูจุดที่สองนะครับ จุดที่สองก็คือข้างแขนหลวงพ่อนะครับ นี่ ข้างแขนหลวงหลวงพ่อฝั่งนี้นะครับ จะมี เส้นวิ่งวิ่งลงมา สี่ห้า เส้นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมส่องให้เพื่อนๆสมาชิกดู อ่า นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ ข้างแขนหลวงพ่อต้องมีนะครับ ทุกเหรียญนะครับ ประคตสั้นนะครับ นี่ อย่าง อ่า นี่ครับ นี่ชัดๆเลย นี่ ข้างแขนหลวงพ่อนะครับ ต้องมีนะครับ นี่ อ่า เรามาดูจุดที่สามนะครับ นี่ บริเวณเหนือศีรษะหลวงพ่อนะครับ จะมีเส้นวิ่งขวางๆนะครับ หลายๆเส้นเลยนะครับ นี่ หลายๆเส้นเลยนะครับ ดูนะครับ อ่านี่ครับนี่ นี่ครับนี่นี่ นี่ครับ หลายๆเส้นนะครับ นี่ ส่วนหูเหรียญนะครับจะกลมเหมือนโดนัทเลยนะครับเนี่ย กลมมากเลยนะครับเนี่ยเนี่ยหูเหรียญจะกลม จะไม่มีเนื้อเกินนะครับต้องไม่มีเนื้อเกินนะครับเนี่ย ต้องไม่มีเนื้อเกินนะครับเนี่ย จะเป็น กลมๆปกตินะครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมปรับไฟให้ก่อนอ่ะ อ่านี่ครับนี่ จะเป็นกลมๆจะไม่มีเนื้อเกินนะครับนี่ หูจะไม่ชนขอบนะครับหูเหรียญจะไม่ชนขอบ อืม ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับเรียบร้อย มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เพื่อนๆสมาชิกหันหลังเหรียญมานะครับนี่ สังเกตจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับนี่จุดนี้นะครับ จะเป็น เหมือนรอยกระแทกนะครับจะต้องเป็นเฉียงเฉียงวิ่งแบบนี้ ของแท้ต้องเป็นทุกเหรียญนะครับเนี่ยจะเป็นรอยกระแทกตรงนี้ และเส้นดอกจันตรงนี้จะเป็นเส้นแตกวิ่งไปชนขอบเลยนะครับนี่ หันมานะครับสังเกตก่อนเลยจุดนี้จะเด่นที่สุด ตรงรอยกระแทกนี่ครับ อันนี้ครับมันจะเป็นรอยกระแทกแบบนี้ครับ เป็นเส้นเหมือนปั๊มโลหะไม่เต็มอะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วส่วนตรงดอกจันนะครับนี่ นี่ ดอกจันจะมีเส้นแตกวิ่งทะลุไปชนขอบเลยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆสมาชิก นี่ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็มีจานนะครับเนี่ยจะเป็น จะเป็นจานอักขระยันต์นะครับเนี่ย มีก็มีไม่มีก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีนะครับเนี่ยเห็นไหม ซูมให้ดู นี่ครับเห็นไหม ครับเป็นรอยจาน อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับของด้านหลังก็คือเนี่ย บริเวณบริเวณด้านล่างเนี่ยครับเนี่ย ถ้าหันมาแล้วมีรอยปั๊มแล้วขยับอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะแท้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะแท้เลยเดี๋ยวผมเอารูปเหรียญอื่นให้ดูนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะอ่าอย่างเหรียญนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่เหรียญนี้ก็เป็นรอยขยับ นี่ครับนี่เหรียญนี้เป็นรอยขยับ นี่ นี่ครับเห็นไหมเป็นรอยขยับนี่เห็นไหมเหมือนกันหันมาเนี่ย หันมาดูด้านบนเห็นไหมครับสังเกตเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เป็นมันเป็นรอยกระแทกในบล็อกอยู่แล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดู ดูนะครับอ่านี่ นี่นะอ่าเหรียญนี้ ตรงโค้ดก็มีวงเล็บเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่อ่า เดี๋ยวดูอ่านี่เห็นไหมนี่ นี่เหรียญนี้มองในรูปก็เห็นนี่ครับเห็นไหม นี่ เหรียญนี้ เป็นรอยอย่างนี้นี่แล้วด้านล่างก็จะเป็นแบบเหมือนปั๊มขยับครับ เห็นไหมครับแบบนี้ส่วนใหญ่แท้เลยนะครับพวกนี้ นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับมาดูกัน ก็จะเป็น ฟันตัดลงมาครึ่งหนึ่งฉีกขาดนะครับเนี่ยนะกินไม่เต็มมีดนะครับตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาด สังเกตดูได้นะครับทั้งเหรียญนะครับ ตัดอันนี้ตัดลงมาแล้วก็เกือบเต็มครับแต่ไม่เต็มนะครับแล้วก็ฉีกขาด ครับเห็นไหม เกือบเต็มแต่ไม่เต็มแล้วก็ฉีกขาดด้านล่าง เอามาดูตรงใต้ เห็นไหมเนี่ยครับ นี่ก็ตัดลงมาแล้วก็ ไม่เต็มนะครับฉีกขาดเหมือนเดิม อ่าตอนนี้มาทวนนะครับ มาทวน ด้านหน้าหยิบขึ้นมา เพื่อนๆสมาชิกก็สังเกตเลยนะครับว่า สังเกตตรงโค้ด ถ้าเราดูจากในรูปนะครับอมองตรงโค้ดว่ามีวงเล็บไหม หูเป็นกลมๆเป็นโดนัทไหมครับต้องไม่มีเนื้อเกินนะครับนี่ สังเกตจุดนี้ก่อนนะครับหยิบเหรียญขึ้นมานี่ มีวงเล็บ หูไม่ชนขอบนะครับอ่าเราก็มาส่อง อ่านี่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับอ่าแล้วข้างแขนหลวงพ่อนี่ไล่ขึ้นมาเลยนะครับนี่ แป๊บนึงครับเดี๋ยวปรับไฟให้หน่อยมันไม่ค่อยชัด นี่นะครับข้างแขนหลวงพ่อบริเวณตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ อ่านี่ เอียงแบบนี้ดีกว่า อ่านี่ครับเห็นไหมครับนี่ สี่ห้าเส้นนะครับตรงนี้ นี่สี่ห้าเส้นนะครับตรงนี้อ่า เรามาดูเหนือศีรษะหลวงพ่อนะครับนี่ จะเป็น เส้นวิ่งของขวางนะครับเนี่ยบนเหนือศีรษะหลายๆเส้นเลยนะครับเยอะๆเลย อ่านี่ครับเห็นไหม ของแท้ต้องมีนะครับเนี่ยของแท้ต้องมี นะครับ ไปหน้าตาคมชัดนะครับแกะลึก ครับสัมปติจะเป็นผดๆไม่เรียบนะครับเนี่ย ต้องเป็นผดๆนี่ครับนี่เป็นผดๆผดๆดูได้ครับนี่ นี่ครับ แกะได้สวยสวยงามนะครับเนี่ย เนี่ยครับหูก็จะไม่ติดขอบนี่เห็นไหมครับกลมๆไม่ติดขอบ หันมาดูด้านหลังนะครับนี่ หันมาด้านหลังอย่างที่ผมเคยบอกนี่นะครับ มีรอยปั๊ม เป็นรอยปั๊มตรงนี้ แล้วก็ถ้ามี ไอ้ขยื่นขยื่นข้างล่างเนี่ยเป็นขอบปั๊มแท้เลยนะครับ แต่ก็ทางนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ต้องดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้ามีอย่างที่ผมบอกนี่ จ่ายตังค์ได้เลยนะครับนำมาขายผมได้นะครับ นี่ครับนี่รอยปั๊มกระแทกตรงใต้หูเหรียญ เส้นดอกจันแตกไปยันขอบ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม ไม่ยากครับนี่มีจานมีอะไรครับเหรียญ นี่ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ ผมก็จะมาทำคลิปหน้าให้ดูนะครับ คนไหนที่ดูเป็นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนเพื่อนๆสมาชิกคนไหนที่ยังดูไม่เป็นนะครับ เอาอันนี้ไปดูได้นะครับเป็นภูมิคุ้มกันพระเก๊ได้แน่นอนครับ ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วท่านไม่โดนเก๊แน่นอนครับ